ฟังเสียงนะคะ ไม่ได้โม้นะคะ คุยกับน้องๆ หลังบ้านนะว่าพายุเข้ามันไม่ไหวค่ะ นู่น ทิศตะวันตกไม่มีนะคะ แต่ที่บ้านเรามาแล้วนะคะ นู่น ลงแล้ว ตรงเนี้ยลงเม็ดแล้วนะคะ นี่เลยคืออุปสรรค ยายน้องยังไม่ขึ้นนะ อีกนิดเดียวยายน้องจะขึ้นนะ ตอนเนี้ย 5 โมง 13 นาที 14 15 นาทีแล้ว ยายน้องเอ้ย จะทันไหม ดู ดู ดูตัวนี้ดิ มันมุ่งหน้ามาหาฉันน่ะเนี่ย ก้อนนี้เลย ก้อนนี้เลย ยายน้องจ๋า นี่เลยเพื่อน นี่เลย ดู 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 ดูนะ ดูเอา ดูเอา นี่เลย อือฮึ ดูเอาเลย ดูเอาเลย ดูเอานะคะ ดูเอานะคะ ว่าจะเป็นอีหยังต่อไป เสียงฟ้าร้องละ มาอีกละ โอ้ อย่างดำเลยทุกท่านค่ะ เมฆดำปื๊ดปื๋อเลยนะ จิโถ นี้น่ากลัวมากเลย นี่เลย พี่เพื่อนๆ ค่ะ นี่เลย ดูเอา ดูเอาเลย กำลังเริ่มเข้าแล้วนู่น นู่นเลย อือหือ ดำปื๊ดปื๋อเลยอะเนี่ย เดินมา 10 เมตร 20 เมตร จะเป็นอะไรไปไหม ปิดโหมดเครื่องบินแล้วค่ะทุกท่านค่ะ เนี่ย ถ้ามันลงมาไม่ได้ไปหาใครก็กราบขอโทษขออภัยเด้อหนู ดำปื๊ดปื๋อ ดำปื๊ดปื๋อนะ เดี๋ยววิ่งน่าจะทันอยู่เนาะ นั่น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  เสียงมาแล้วแต่เราปิดโหมดเครื่องบินอุ้ยทางนู้นลงแล้ว เชียงใหม่ลงเรียบร้อยแล้วเอามันอ้อมมาเหรอ ตอนเนี้ยทุกทิศทุกแดนทั่วทิศทั่วแดนนะแต่เชียงใหม่ลงแล้วเรียบร้อย เอ้าแต่อำเภอนู่นก็ยังอันเนี้ยยังนะหางดงอะไรก็ยังนะสนามบินอะยังตรงเนี้ยเชียงใหม่อะลงแล้วเรียบร้อยหรือว่าเขตลำพูนเราเนาะ ทุกท่านขาน่ากลัวมากนะ น่ากลัวมากทุกท่านคะนี่เลยจะให้ดูนะ จะให้ดูว่าเป็นยังไงเสียงฟ้าร้องฟ้าครางละ อ่าฮะ นู่นมันดำเลยนะ นี่เลยน่ากลัวขนาดไหนเนี่ยเขื่อนอะมันวิ่งมาหาเขื่อนเขื่อนจะอยู่ตรงเขาตรงเนี้ยนะ นั่นเลยเขื่อนละค่ะเขื่อนนะ ตรงนั้นเป็นเขื่อนเต็มๆทุกท่านขาดูเอา นะทุกคนก็รีบเข้าบ้านนะต่ำเตี้ยมาลงมาแล้ว ทุกคนรีบเข้าบ้านกันหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมน่ากลัวไหม อ๋อ นู่นเลยนะนั่นเลยณเวลานี้นะอันเนี้ยมวลตรงเนี้ยแตกแล้วนะเนี่ยขาวๆเนี่ยเหมือนร่อนน่าจะลงแล้วนะ โอเคนะคะ ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ เสียงฟ้าร้องนะคะทุกท่านคะ นี่เลยลำพูนเชียงใหม่เวลานี้นะ5 โมงกว่าๆค่ะ5 โมงยังไม่ครึ่งเลยเด้อทุกท่านคะ และขอบคุณมากเลย ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งขอบใจเป็นอย่างมากเด้อทุกท่านค่ะ แล้วก็มาทำเรือนนู่นนะคะ นู่นนะคะแอมก็เห็นเห็ดโคนแล้วนะพอดียังไม่ได้แกงเนาะได้เห็ดโคนอีกหนึ่งใบนะคะแต่เราไม่ได้ส่องมันไม่สวยนะคะดูบรรยากาศไปเลยนะคะ ออกทีละดอกสองดอกมันไม่พอเป็นพวกเป็นกลุ่มเนาะประมาณนี้นะ เนี่ยมันก็ได้ใบแค่นี้ ได้แค่นี้แหละ นี่เลยเห็ดโคนเห็ดโคนเนี่ยเราเอา รากเขาไว้เนาะ โอ้ยลงแล้วเหรอมันก็ใส่ ชุด กันฝนกันแล้วเนาะ นี่เลยทุกท่านคะ โอเค แอบมาดูแอบมาดูก็เจอนะ ฝนตกชุบๆเลยก็ออกมาเรื่อยๆนะ ทีละดอกสองดอกประมาณนี้นะ ขอบคุณเลยนู่นเลย ฮะเขารีบกลับบ้านกันเลยนะ รีบกลับบ้านกันเลยเพราะฝนจะตกเนาะ เชียงใหม่ลงเรียบร้อยแล้วจะลงไหมนะ จะลงหรือเปล่าไม่ลงก็จะเข้าหาพี่ๆเพื่อนๆเราแล้ว จะลงไหมเอ่ยเดี๋ยวไปส่องเห็ดโคนอีกนะ เนี่ยเห็นไหมไอ้ต้นมะยมไอ้กิ่งมะยมหักเมื่อกี้นะ ดูที่มันจะลงตอนไหนลงไหมหรือว่าไม่ลง ที่บ้านเมื่อกี้ฟ้าร้องตึ้งตึ้งตึ้งโอ้ยตรงไหนก็ไม่นั่นนะ ฟ้าจะบินบนเขาที่ก็มาตรงนี้นะ ฟังนะฟังนะทุกท่านค่ะ ฟังเอาเด้อ ตกไปอีก 4-5 วันสงสัยเห็ดโคนออกเต็มเลยนะทุกท่าน สงสัยจะเห็ดโคนจะออกเต็มเลยนะอุ้ยมันลงแล้วนู่นน่ะนะ นี่เลยไป โอเคนะคะ จะลงไหมลงไม่ลงไม่ลงก็จะเข้าหาพี่ๆเพื่อนๆเราเนาะ ถ้ามันลงมาอย่างกระทันหันเดี๋ยวก็ลงเองแต่นู่นน่ะลงแล้วนะที่มันขาวๆลงแล้วนะมันน่าจะตรงนั้นเลยมาหาเราเนาะเนี่ย ตรงนี้มันพัดเข้าหาเขื่อนเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะป้าเดี๋ยวเราเพิ่งได้8 นาทีพี่น้องค่ะ เดินมาตั้งไกลอ่ะนี่เลยนี่เลย โคนเห็ดจะออกตรงเนี้ยนะเห็ด พรุ่งนี้จะมาส่องอีกนะ นี่เลยตรงนี้เลยเนี่ยดอกเห็นไหมนี่แหละต้นนี้แหละที่มันจะให้โชคให้ลาภโอ้ยเนาะ หวยออกวันนี้ก็ไม่ได้เข้าเลยโอ้ยยังไม่ได้ตรวจเลย ยังไม่ได้ตรวจอายุ เบอร์อะไรเลยเนาะ ก่อนว่าเหม็นอะไรน้องเข้ามาเก็บกวาดตรงนี้ แล้วก็เอา ตะไคร้ตะไคร้มาปลูกไว้ตรงนี้นี่เองเนาะ ปลูกทุกปีนะแต่ไม่เห็นไม่ได้เก็บนู่นนี่นั่นนะนี่เลย สายตรงเนี้ยเดี๋ยวก็ดึงก่อน โอ้เกี่ยวมาเกี่ยวกันเนาะโอ้ยเนาะว่าจะเอาเก็บเข้าบ้านลืมทุกทีนะ ลืมทุกทีโอเคนะคะ ฮะ
เอามันใจ
ตกแล้วตกแล้วฝนมันกำลังมาไง นั่น โอ้ปุ้นเขาได้ขม้อลงแล้ว น้องเอาปลามาปล่อยนู่นลงแล้วเดี๋ยววิ่งเข้าบ้านเดี๋ยววิ่งเข้าบ้านไม่ต้องกลัวเด้อทุกนั้นค่ะ มันก็จะวิ่งเข้าบ้านเด้อรถไป รถมาเราอยู่ข้างถนน เห็นลงเม็ดก็วิ่งเลยอะนะ ให้มันแน่ใจ แน่ใจแน่ใจ แดงหอกล้องสาดาวเฮ็ดคนเอานะแดง กล้องสาหาโหหน้าน่ะ ว้ายลงแล้วลงแล้วนะคะที่สีเทาๆมันลงแล้วเรียบร้อยแล้วนะนี่ลงแล้วนะ ลงเรียบร้อยแล้วลงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าบ้านนะนะกลุ่มนู้นนะขวามือนะมาเรียบร้อยแล้วนะ กลุ่มขวามือมาหาเราเรียบร้อยแล้วทุกท่านค่ะนี่เลย มาแล้วเรียบร้อยนะนั่นเลยมาแล้ว ลงเขื่อนแล้วฮันลงเขื่อนแล้ว ลงเรียบร้อยแล้วนั่นมิดมิดแล้วลูกท่านขานู่นนะเห็นไหมหลังเขาอะ ลงแล้วในเขื่อนขอให้ลงในเขื่อนเยอะๆเราจะได้มีน้ำใช้กันเยอะๆตลอดปีนะ
โอ้ย ฟังแฟนโอ้ย โอ้ย โอ้ย มาเล่นรถต้นเนี่ยครับ
เฮ้ยเอางี้ก็ ฟังทุกท่านฟังฟังฟังนะคะเสียงคลื่นคลื่นลงแล้ว
โอเคละมาผมมันนี่ อันนี้ อันนี้ แดงอยู่ ที่ไปไม่ได้ 2867 ซื้อ 2867 ไปเป็นรถใดนะแดงของเลย ซื้อ 27 นี่
คนก็รีบกลับบ้านทุกท่านคะ คนก็รีบกลับบ้าน ฟ้าก็คะนองแล้ว นู่นน่ะลงแล้วเรียบร้อยแล้ว อีกไม่เกิน 10 นาทีมาถึงบ้านแอดแก้วละเด้อ นั่นไง นั่นไง นู่นไง เนาะ เดี๋ยวเก็บผักดีกว่าเนาะ เก็บผัก เก็บผักกันดีกว่า เก็บผัก เก็บ นี่เลย แก้วปลื้มดีนักนะ ปลื้มจังเลย นี่เลย ดอกอะไร ต้นอะไรทุกท่านคะ นี่เลย เนี่ย ดอกมันจะขึ้นสูงเท่ากับเสาไฟฟ้าเลยประมาณเนี้ย ดอกเขาจะสีสวยมากและส่งกลิ่นหอมมากนะคะทุกท่านคะ สีต้นอะไรใครรู้มั่ง แจ้งด้วยค่ะ นี่เลย ต้นเขา ลำต้นเขานะออกหน้าบ้าน อันแก้วมาปลูกเองนะ สวยมาก วันก่อนก็เห็นเขามาตรงนี้ว่า เออ เขามีอาวุธนะ เป็น นี่แหละ แหลมๆ อ่ะ เขาเรียกหนามอ่ะเนาะ มันก็เอามาปักไว้ตรงเนี้ย เห็นไหมเนี่ย ก็ยังมีรอยเลยเนาะ นี่ ทำอย่างเงี้ยนะ เออ ทำอย่างนี้ไว้นะ ทุกใบเลยเนาะ บางทีเขาก็มาจดค่าฟงค่าไฟมั่งเนาะ เพราะเขาจะได้ปลอดภัยประมาณเนี้ยเนาะ เก็บอย่างนี้ อย่างนี้ อ้าว พอเราทำอย่างเงี้ย ดอกออกมาเฉยเลย แอบปลูกไว้หลายปีแล้วแหละ ไม่ต่ำกว่า 3 ปีอะนะ อ่าฮะ แล้วก็มีอีกต้นยังอยู่ในบ้านนู้นน่ะนะ ไม่รู้ว่าจะเอาไปปลูกตรงไหนดี เขาน่าจะรังเกียจว่าเขามีหนามประมาณเนี้ยเนาะ แต่เขาสวยมากทุกท่านคะ เนี่ยเห็น เนี่ยเขาจะออกดอกอะ เดี๋ยว กลิ่นเขาจะหอมมากเลย กลิ่นเขาจะหอมหอมมานี่เลย เอ้า เมื่อกี้เก็บได้ นี่แหละ ต้นน่ะรกมากนะ วันก่อนเขาน้องๆ เข้ามาตัดก็เอา นั่นน่ะ เอาใบมีดตัดเขาเนาะ สวยมากเนี่ย แนวตั้งมั่ง สวยไหม ดูเขาจะขึ้นสูงเลยนะ คู่กับสายไฟไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ นี่เลย คู่กับต้นดอกจำปาเนาะ ลีลาวดีเนาะ นี่ เห็ดโคนก็ออกตรงนี้นะ เมื่อวานเนี่ยไม่มีปัญญานะ เนี่ย นี่เห็นไหม หนามเล็บแมวที่เขาพูดกันไหม ใช่ไหมเอ่ย อันเนี้ย เนี่ย แถวบ้านแอดแก้วเขาเรียกบะตันขอ บะตันขออะนะ มันจะเล็กๆใช่ไหม มันจะเล็กๆ นี่เลย อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เราไม่มีหัวหน้าครอบครัวก็เป็นอย่างเงี้ย รกรุงรังไปหมด ใครเห็นมั่ง เห็ดโคน เห็นไหม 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 นี่เลย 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 ทุกท่านคะ นี่เลย มันก็ออกมาเนาะ ออกไปทิศไปทั่ว ไปทั่วทิศทั่วแดนน่ะ นี่เห็นไหม นี่เลย สองดอกเนาะ เมื่อวานนี้ได้ดอกใหญ่ เมื่อวานนี้แบตเตอรี่เสียบไม่เข้าเนาะ เห็นไหม เมื่อวานนี้ถ้าเราดูดีๆ มันก็ได้อะนะ แค่แข็งเป๊กเลยนะ เห็นไหม นี่เลย สองดอกเนี่ยนะ มันจะมีหอยมากินด้วยเนาะ เห็ดถ้ามีตัวหอยมีอะไรมากัดกิน มันจะเป็นเห็ดไม่เบื่อนะ นี่เลย ร่างค่ะ นี่เลย พอดีเราเก็บไอ้นั่นไว้เนาะ เดี๋ยวดูดีๆนะ ดูดีๆนะ ถ้าเขาจะออกเขาออกเลยนะ ประมาณนี้เนาะ ดูดีๆนะ ใจเย็นๆ ประมาณเนี้ยเนาะ เนี่ยถ้าฝนตกชุบมันก็ออกอีกนะ เนี่ยมันจะออกไปทั่ว โอเค แค่นี้ก็โอเคเนาะ พอถ้ามันมีแล้วก็นะ โคนเขาเราไม่ได้เอาออกนะ โคนเขาก็จะทิ้งไว้นะ ปีหน้าเขาก็จะออกที่เดิมประมาณเนี้ยเนาะ วันนั้นก็ให้น้องๆเข้ามาเก็บกวาด มันก็สะอาดไปชั่วพักชั่วครู่นะ ไม่มีละ ไม่ได้นะ คนอื่นเขาไม่เห็นเขาก็จะเก็บของเราประมาณเนี้ย ดูนั่นค่ะ ลูกมันดก หักพัวลงมาเลยนะ มันหนักอะเนาะ สงสัยจะหนักอะนะ เพิ่มมาเขากรอบอยู่แล้วแล้วใช่ไหมล่ะ หักลงมาเลยนะ ดูต้นใหญ่มันเลยนู่นนะ ข้างบนสุดนู่นน่ะนะ กิ่งตั้งเลยนะ โอ้โห นู่นลงมาโป๊ะตรงนี้นะ ดู ลูกมันเกลื่อน ก็ไปเล็งดูก็อยู่ตรงกลางนี่เลยเนี่ย เนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางตรงนั้นเลยนะ แถวระหว่างกลางมันจะสูงเนี่ย คู่กับตัวนี้เลยเนี่ย ตัวนี้ก็จะหักแล้ว โอ้ยเนาะ เห็นไหม โน้มลงมาแล้วน่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็รอให้มันใหญ่กันเนาะ ค่อยเก็บ แค่นี้เลย พวกเห็ดพวกอะไรนะ มัน เราไม่ค่อยมีเวลาเนาะ นู่นเลย พอไปเจอแล้วมันโดนมดโดนแมงกัดไปหมดอะนะ แต่ผักเราก็เก็บผักเอามาใส่ได้เนี่ย ดอกเนี้ย อันเนี้ยใส่ปลาย่างได้ อะไรก็ได้ สมุนไพรอะไรก็ได้ ตัวนี้ก็ไล่หวัด ไล่หวัดไล่ไอเนี่ยนะ กะเพราดำหรือกะเพราแดงอะไรได้เนาะ สมุนไพรอ่ะ มีประโยชน์กับร่างกายเราเนาะ อันนี้เห็ดอะไรเนาะ นั่นมันจะเหมือนเห็ดกระด้างนะ เนี่ย ออกตั้งแต่วันก่อนเราเห็นแล้วล่ะ แต่ไม่มีเวลาเก็บ โอ้ พอให้มันโตๆ มันก็ได้โตแค่เนี้ยเนาะ โอเคนะคะ